นี่นายยังไม่มีปืนเหรอเนี่ยเราขอโทษเรายิงนายไปสามจึกอะนายจะหนีเราไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดีกันนะอ่ะเอาของไปเอาไปเติมเลือดเราขอโทษอย่างมากมายเลยเราขอโทษนะเพื่อนนะเราไม่ได้ตั้งใจยิงนายนี่อย่างงอนสิ เป้งยกที่หนึ่งครับพี่เขียวขึ้นมาครับแต่พี่ดำมีอาวุธหนักครับพี่ดำงัดขึ้นหัวครับพี่เขียวร่วงทันทีครับเฮ้ยพี่ดำใจเย็นนิดนึงพี่ดำพี่ดำเดี๋ยวก่อนพี่ดำจะเล่นกรรมการก็ไม่ถูกนะคู่ต่อสู้ของพี่ดำมาแล้วคือพี่ดาร์ก พี่ดำรู้เปล่าพี่ดาร์กเอาปืนรัวมาเลยนะ ว่าไงว่าไงพี่ดำเติมลูกให้ดีพี่ดำแม่งได้ปืนลูกซองโหดมาควงพี่ดำควงครับแล้วก็พี่ดาร์กเสียท่าครับโดนครับแต่พี่เควนมาครับตอนนี้พี่ดำเหมือนจะเจ็บหนักครับ โอ้พี่ดำเจ็บหนักจริงๆครับพี่เควนแม่งมาใหม่ผมต้องลงไปแจมแล้วครับงี้อยู่ไม่ได้เฮ้ยจะวิ่งหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปไหน ฮ่าเฮ้ย วิ่งบนเป็นเดจาวูเลยนะไม่ไหวแล้วต้องเอาแล้วนี่ไงสลัดไปหนึ่งทีสลัดไปอีกทีหนึ่งรู้จักเปล่ายอด shotgun lever จะไปไหนกลางอากาศแม่งเลยนี่ไงพี่เควน ลงมาสบายๆคงไม่มีใคร ลงมาด้วยเอ้าเฮ้ยมีคนลงอ่ะ โธ่เราไม่ยิงนายหรอกนะเรามีปืนแล้วแต่เรายังไม่ยิงนายหรอกนายหาปืนนะ และเรามาดูกันว่าจะเจอคนใจดีไหม เธอใจดีไหม เฮ้ยนายได้ปืนเดี๋ยวก่อนสิหยุดก่อนสิอย่าเพิ่งเลงเรานะเชื่อเธอนะเฮ้ยน่ารักจังเลยนี่เราก็บอกแล้วกอดกันหน่อย กอดกันนะตามธรรมเนียมคนที่รักเขาต้องมากอดกอดกันไว้ เห็นไหมมายิงเราแล้วโอ้ยนายน่ารักมากเลย ข้าขอคารวะนายหนึ่งครั้ง เฮ้ แหมลงมาก็นานๆเจอทีครับใจดีแบบนี้เนาะ ปะหาปืนกันนี่เราเปิดหีบให้นายเลย เราไม่ยิงนายหรอกนะนี่นี่มีของตรงนี้ด้วยเดี๋ยวว่าจะแบ่งกันเอามาเล่า นี่เราจะเปิดกล่องให้ เร็ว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 มาเอากล่องนี้เร็วมีปืนด้วยเห็นเปล่านายมีปลาด้วยเอ้ยนาย ทำไมนายทำอย่างนั้นเรา เรา โกรธนายแล้วนะ เอานายร้องไห้อ่ะนายร้องไห้เราก็โกรธนายไม่ลงหรอกนายรู้สึกผิดใช่ไหม โธ่ ไม่น่ายิงฉันเลยใช่ไหมบ๊ายบาย